สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยช่วงเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยจะมาอัปเดตบ้านพักเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ทีมงานเฮามีไผอยู่แหน่เนาะค่ะ หลังจากที่ว่าไลฟ์สดแล้วเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศบ้านพักรอบบ้านพักเนาะค่ะ อัปเดตบ้านพักว่าอยู่จั่งใดแหน่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เฮาก็เป็นบรรยากาศอยู่ทางหลังบ้านเนาะค่ะ หลังบ้านชมบรรยากาศชมทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะ ตอนนี้ข้าวก็เหลืองแล้วหมดเนาะค่ะ คนก็กำลังทยอยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะค่ะ ชมบ้านพัก อัปเดตบ้านพักเนาะค่ะ โอ้ย ลูกชายหล่าข้อยก็มาย่างนำ ไปย่างก่อน ย่างก่อน ย่างก่อน ย่างก่อนไป โอ้ย ลูกชายหล่าก็มาย่างนำค่ะ สิ อันส่วนสองโตนั่นก็บ่ถืกกันดอกค่ะพุ้นนะ วนเวียนวนเวียนอยู่นำก้นกันอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าหังบ่กัดกัน หังยิงแข้วใส่แต่กันเนาะค่ะ ส่วนลูกชายเต้เขาก็ โอ้ เบิ่งเต้เบิ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะค่ะ ทางพุ้นก็จะเป็นทุ่งนา เป็นนาป่ารุ่นเนาะค่ะ ไป ไปเต้ย่างก่อน ย่างก่อน ย่าง ไปย่างก่อน ย่างก่อน ย่างก่อน น่ะ เนี่ย ย่างก่อน ย่างก่อน โอ้ย จะแม่นมาเฟีย โอ้ โอ้ ทางพี้ก็จะเป็นหลังบ้านเนาะค่ะ หลังบ้านออฟฟิศ โอ้ย เบิ่งกันนะเต้ <laughs> จ้า สวัสดีค่ะ คือได้มาแต่เช้าแท้
วันนี้ว่างช่วงนี้ก็เลยอยากมาเลี้ยวใช่ไหม
โอ้ จ้า เบิ่ง เบิ่งเต้ บ่ถืก บ่ถืกกันคือเก่า ย่างนำก้นกันกะหือใส่กัน แต่ว่าหังบ่ไล่ คันไล่กะกัดกัน อ้ายเต้ เต้ไปเฮ็ดอิหยังเพิ่นเต้ เต้อย่าเฮ็ด ว่าหัน ป่าตัวนี้ ใกล้จะแล้วละตัวนี่ สร้างเฮ็ดห้องน้ำนี่ มาทางพี้ก็จะเป็นนายหิวเนาะค่ะ หิวกับสมคิดบ่ค่อยถืกกันดอกค่ะ สวัสดีครับ FC แน่เร็ว <laughs> แน่แน่ อย่าไปว่อนเพิ่นแน่ มา มา คันเฮาบ่ไล่บ่เป็นหยังบ่กัด แต่ว่าคันนั่นคันไปหากันจั่งซี้ ไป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  ไป เตะพาน้องไปผุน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  โอ้ยเตะแม่มาย่างลัดแม่ให้หยังอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะบ่ถือกันดอกเหือใส่กันซื่อๆแต่ว่าบ่กัดกันค่ะ เตะพาย่างรอบบ้านเตะไปย่างก่อนแม่ไป ไปย่างก่อนแม่เร็วย่างก่อนแม่ไป เตะพาย่างรอบบ้านค่ะ อันนะ บักหลาเตะแม่ หลาเตะเว้าง่ายกว่าหมู่ หลาเตะเว้าง่ายกว่าหมู่ นี่ก็จะเป็นเวทีของ อาจารย์สันเนาะค่ะเพิ่นกะ กลับบ้าน ซะก่อน กลับบ้านซะก่อนเพิ่นก็เอาเวทีเอาคานเอาหยังลงเนาะค่ะ เอาคานเอาหยังลงไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้จะหยุดไลฟ์สดแน่ เพิ่นก็เลยเอาคานเอาหยังลงโอ้ยขึ้นมาให้หยังละลูก ไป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 นั่งน้ำหนาหมูน้ำหนาหมูไปพุ่นไหมไปไปพุ่นไป เตะผ้ายางทั่วรอบบ้านค่ะ ไปไป เตะผ้ายางทั่วรอบบ้าน นี่ก็จะเป็นหมองพักของ จานช่อนบอยเบิ้งเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้เบิ้ง ไป ไปไปก่อนแม่ไป ไปไปย่างก่อนย่างก่อน อันนี้ก็จะเป็นโครงการสร้างบ้านของ หัวหน้าเนาะค่ะของหัวหน้า แพ้วหัวหน้าบีกเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ดำเนินการ ไปได้ไกลเติบแล้วค่ะเทพื้นเทหยังไว้โอ้ปากลาก็อยากเว้าคือกัน ท่าน เบิ่ง ปากลาก็อยากเว้า กำลังเตรียมโครงก่อสร้างเนาะค่ะอันนี้เขาเจ้ากะเทพื้นเทหยังแล้วไปแล้วเนาะค่ะนี่ ขึ้นประมาณได้ซ้ำนี่ละค่ะ ทีมงานก่อสร้างบ้านก็ได้ ทางนั้นก็จะเป็นซุ้ม เขาเจ้าเนาะค่ะ
บริหารส่วนตำบลสร้างมี วันนี้ผมขออาสา
นายเตหายางสำรวจบ้านค่ะ สำรวจรอบบ้านบ่เต โครงการก่อสร้างบ้าน พักเอ้ยบ้านหัวหน้าเนาะค่ะก็ไปได้ ห้องเขาห้องก่อสร้างเพิ่นก็ห้องก็สิขึ้นพื้นเนาะค่ะ ห้องก็จะขึ้นพื้นไว้ ค่ะ ต่อไปเขาเจ้าก็ สิเทจั่งใดแน่แล้วแม่ต้อยก็บรรยายบ่ถือเนาะค่ะก็จะอาจจะเข้าแบบเสาเทเสาก็บ่จักเพราะว่า เขาเจ้าเทพื้นเสร็จแล้วเนาะค่ะ เทพื้นเสร็จแล้ว นี่ค่ะ จะเป็นโครงการจั่งซี้เนาะค่ะ รอบบ้านพักเฮากะ ตื่นเช้ามาอยู่เดี๋ยวนี้ก็เงียบเชียบอยู่ค่ะ ยังบ่มีผู้ใดลุกพอปานใด ผู้ลุกผู้บ่ลุกเนาะค่ะ พาชมรอบบรรยากาศบ้านพักเนาะค่ะ ไป ไป ไปพาชม โอ้ย เตกับหิวพาชม เตกับหิวพาชมบรรยากาศบ้านพัก นายเตพาชมค่ะ ทางหน้านี่ก็จะเป็นทุ่งนาเขากำลังเหลืองกำลังจะได้เกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ ไปไปพาชมเนี่ยพาชมแน่หัวหน้า พาชมแน่หัวหน้า โอ้ยอย่ามาใกล้หลายเต้ นายเต้ นายเต้กับนายหิวเป็นผู้พาชมบ้านเนาะค่ะ ไปเบิ่งร้าน จะเป็นช่วงเช้าเนาะค่ะ ช่วงเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ ไปย่างมาพี่มาบันเต้มา เต้ มาเด้อมาเด้อ มาพี่มา ไปย่างย่างย่าง โอ้ยของขาแม่ โอ้ย ไปพี่เต้เฮา สองตัวมันเหือใส่กันอยู่หั่นล่ะ เงียบค่ะ เป็นบรรยากาศที่เงียบ นายเต้พาทั่วเบิ่งรอบบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจังกินข้าวเต้ เต้มาพี่เต้ เต้มาพี่เต้ ค่ะ เต้มาพี่มา เต้เว้าง่ายกว่าหมู่ ไปย่างมาพี่ย่างไปไปไป นี่ก็คือเป็นบรรยากาศรอบบ้านพักเนาะค่ะเฮาก็รอบมาทางหลังบ้านบ่มีแนวเบิ่งค่ะ รอบมาทางหลังบ้านคือเก่าเนาะค่ะ ทางหลังบ้านเขาออฟฟิศ เต้สิไปลงอาบน้ำบ่หืม เต้สิไปลงอาบน้ำเต้ ไปลงอาบน้ำได้หั่นพี่น้อง ถ้าเบิ่งจอบเบิ่งจอบเบิ่งเพิ่นสิอาบน้ำค่ะ จอบเบิ่งนายเต้สิอาบน้ำ นะคะน้องสาหน่วยนี่ล่ะค่ะเต้เพิ่นลงอาบประจำ เพิ่นจะหูจักหม่องทางลงของเพิ่น จักหน่อยก็ลงอาบน้ำบัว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  โอ้ยอากาศเย็นดีค่ะลมวีวี คนกำลังสิเกี่ยวข้าว เขาหน้าป่าน้ำเขาเจ้าก็กำลังเหลืองหมดแล้วเนาะค่ะกำลังจะเกี่ยวข้าว เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ลมวีวีบ้านเฮา เพิ่นสิม่วนไปหยังล่ะนั่นเต้ ม่วนไปหยังบ่บัดสงสัยจะไปลงน้ำเนาะค่ะ ม่วนป่าพัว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 ไปสิไปลงน้ำเหรอ ม่วนป่าสิไปลงน้ำ เบิ่งชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ นะคะ ลงน้ำบัวบัวไปละค่ะพู้นน่ะ ลงน้ำ เตะลงน้ำ <laughs> เออ เอ้ยไปลงเอาขนจุ่มน้ำแล้วก็ขึ้นมา พู้นน่ะหม้องทางเพิ่นเคยขึ้นพู้นน่ะ โอ้ เอา ม่วนป่าควักๆขึ้นมาล่ะ เต้เอ้ย ไปลงน้ำแล้วค่ะลงน้ำ นะเปียกขึ้นมาแล้วพู้นน่ะเพิ่นไปลงน้ำเบิ่งหนึ่งหั่น เอาอ้ายเพิ่นมาล่ะโอ้น้องมา โอ้ หนีอย่ามาใกล้แม่ หนี ลงน้ำเปียกแล้วเดี๋ยวสิมาซีดขนใส่ ไปแล้วค่ะคุณ ดากรูปดุยรูปดุยไปละ ดากรูปดุยรูปดุยไปละคุณ ไปหาหยังบ่บัด สิไปหาหยังล่ะเต้ ไปหาคนนี่หยังบุบัด ได้ยินเสียงหยังอยู่ เห็นหยังบ่ล่ะเท้า เพิ่นไปหาดมหาอิหยังบุญ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยพาทัวร์เบิ่งว่า รอบบริเวณ บ้านพักเฮาเงียบเชียบเนาะค่ะเหลือไผแน่ ค่ะ ส่วนอาจารย์ทีมงาน อาจารย์สัน อาจารย์นั่นคอนวอยเพิ่นก็ กลับบ้านหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็พัก งานอยู่อาทิตย์หนึ่งหัวหน้าเพิ่นก็พัก ก็ ต่างคนต่างกลับไปพักผ่อนอยู่บ้านผู้ลางคนก็ไปฉีดวัคซีนไปรับวัคซีนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่ บ่ ลืมแม่ต้อยเนาะค่ะก็ ขอบคุณ FC หลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ที่เบิ่งคลิปแม่ต้อยจนจบนำเนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยก็บ่มีหยังหลายขอกำลังแรงใจจาก FC จากพี่จากน้องเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กับแม่ต้อยแล้วก็น้องหิวน้องเต้ค่ะย่างนำก้นค่ะ FC โอ้ย สวัสดีค่ะ